สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับ วันนี้ผมจะรีวิวการใช้งานรีโมทของ Toshiba นะครับ มาเริ่มกันเลยนะฮะนี่คือปุ่มเปิดและปิดแอร์นะครับนี่ครับ ต่อมามาดูที่ปุ่มโหมดนะครับ ก็ถือว่ามีความสำคัญมากนะครับ ถ้าเราตั้งโหมดผิดแอร์เราก็จะไม่เย็นนะครับ นี่ครับโหมดนะครับพอเรากดหนึ่งครั้งแอร์ก็จะไหลไปเรื่อยนะครับ อ่านี่คือโหมด อ่าไล่ความชื้นนะครับโหมดเป็นรูปหยดน้ำนะครับแอร์ก็จะทำงานในโหมดความเย็นและโหมดพัดลมนะครับแต่ไม่แนะนำให้ตั้งนะครับ เพราะว่าแอร์เราก็จะไม่เย็นเท่าที่ควรนะครับ โหมด dry นี้ก็เหมาะสำหรับ คนที่ไม่ต้องการความ เย็นมากนะครับก็คือให้มีความเย็นน้อยนะครับ พอเรากดโหมดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นโหมด แฟนนะครับ หรือโหมดพัดลมนะครับ โหมดนี้ก็จะทำงานเฉพาะ พัดลมคอยล์เย็นนะครับ คอมเพรสเซอร์ก็จะตัดไปนะครับ เหมาะสำหรับ เราจะระบายอากาศภายในห้องนะครับเปิดประตูหน้าต่างเพื่อจะให้อากาศภายในห้องถ่ายเทนะครับ และอีกอย่างก็เป็นการไล่ความชื้นภายในคอยล์เย็นและกลิ่นอับด้วยนะครับ ที่จะเกาะอยู่ในคอยล์เย็นนะครับ พอเรากดอีกหนึ่งครั้งนะครับ แอร์ก็จะมาอยู่ในโหมดอัตโนมัตินะครับ ก็หมายถึงว่าแอร์ก็จะทำงานอัตโนมัติให้เรานะครับ โดยทำงานอยู่ในโหมดความเย็นและโหมด dry ไล่ความชื้นให้เรานะครับแอร์ก็จะไม่เย็นเท่าที่ควรนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ตั้งนะครับ เรากดอีกหนึ่งครั้งนะครับแอร์ก็จะมาอยู่ในโหมดทำความเย็นนะครับ เห็นไหมครับ เป็นรูปเกล็ดหิมะแฉกๆนี่ครับ จะแนะนำให้ตั้งในโหมดนี้นะครับ เพื่อที่แอร์ในห้องจะ ทำอุณหภูมิได้ตามใจชอบของเรานะครับ อุณหภูมิที่จะแนะนำให้ตั้งอยู่นะครับ ก็คืออยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดพลังงานนะครับ ปุ่ม temp คือปุ่มเพิ่มและลดอุณหภูมินะครับ ต่อมานะครับมาดูปุ่มแฟนนะครับ แฟนคือปรับ speed พัดลมนะครับ พอเรากดที่แฟนนะครับ speed ก็จะไหลไปเรื่อยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับอ่าก็คือ speed อัตโนมัตินะครับ speed อัตโนมัติก็คืออ่าพัดลมคอยล์เย็นจะทำงานอัตโนมัตินะครับ เช่นห้องเราร้อนๆพัดลมคอยล์เย็นก็จะทำงานแรงสุดนะครับ แต่ถ้าห้องเราเย็นได้อุณหภูมิตามที่ตั้งไว้ก็จะค่อยลงครับ พอเรากดที่แฟนนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งขีดสองขีดสามขีดสี่ขีดห้าขีดนะครับ ความแรงของพัดลมก็ตามลำดับขีดนะครับ กดไปเรื่อยๆ ก็จะไหลมาเป็นที่อัตโนมัติเหมือนเดิมนะครับ ต่อมามาดูปุ่ม fix นะครับ ตั้งบานเกล็ดนะครับ คือเลือกตำแหน่งบานเกล็ดนะครับ ตามใจชอบเลยครับ ตามที่เราอยากได้ให้ โดนตัวในสไตล์ไหนนะครับ เราก็เลือกเลยนะครับ พอเรากดหนึ่งครั้งตำแหน่งบานเกล็ดก็จะเลื่อนไปเรื่อยนะครับ ตามตามที่เราเลือกนะครับ ปุ่มต่อมาก็คือปุ่มสวิงครับ ปรับบานเกล็ดให้สวิงและ ให้หยุดนิ่งนะครับ แล้วพอเรากดหนึ่งครั้งบานเกล็ดก็จะทำงานสวิงนะครับ พอเรากดอีกหนึ่งครั้งบานเกล็ดก็จะเลิกสวิงนะครับ มาดูปุ่มถัดมานะครับ ปุ่ม Eco นะครับ คือปุ่มประหยัดพลังงานนะครับ การทำงานของปุ่มนี้ก็คือ พัดลมคอยล์เย็นก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับ เวลาเราใช้งานไปสักพักอุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้น หนึ่ง องศานะครับ ต่อ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ แต่เพิ่มสูงสุดก็คือ สอง องศานะครับ เพื่อให้เราประหยัดพลังงานนะครับ แล้วแต่ตามใจชอบนะครับ เพื่อนๆเลือกใช้ก็ได้นะครับ ปุ่มถัดมานะครับ ปุ่ม High Power นะครับ ก็หมายถึงว่า เรากดหนึ่งครั้งเป็นการปรับ speed พัดลมคอยล์เย็นให้แรงสุดนะครับ เพื่อที่จะระบายความร้อนภายในห้องให้เราเร็วที่สุดนะครับ ถ้าเรากดอีกหนึ่งครั้งนะครับ เป็นการยกเลิกนะครับ มาดูปุ่มถัดมานะครับ ปุ่มตั้งเวลาปิดนะครับแอร์นะครับ หรือ off นะครับ เรากดไปหนึ่งครั้งนะครับ ตัวเลขจะกระพริบนะครับ เรามากดที่ temp นะครับ เพื่อเลือกหาเวลานะครับ แต่ถ้าเราไม่ทำตามเวลาก็จะถูกยกเลิกอัตโนมัตินะครับ นี่ครับ เรามาเลือกหาเวลาเสร็จเราก็มายืนยันที่ off อีกหนึ่งครั้งนะครับ เป็นการตั้งเวลาที่เราสมบูรณ์นะครับ มีลูกศรชี้ที่ off นะครับ คือการตั้งเวลาที่สมบูรณ์นะครับ แต่ถ้าเราจะยกเลิกนะครับ เรากดที่ off อีกหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวมาดูสองปุ่มข้างล่างนะครับ ปุ่มแรกนะครับ ปุ่มเช็คนะครับ เอาไว้ตรวจสอบ การเสียของแอร์นะครับ คือเช็ค error code นะครับ แล้วก็มาดูปุ่มถัดมานะครับ คือปุ่ม เคลียร์นะครับ คือปุ่มยกเลิกนะครับ ก็คือว่าถ้าเรากดใช้งานตัวนี้ไป ที่เราตั้งไว้ก็ถูกยกเลิกครับ เช่นตั้งเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปการใช้งานรีโมทรุ่นนี้เพื่อที่จะให้เย็นๆเร็วๆนะครับ ก็คือก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องตั้งโหมดให้ถูกนะครับ คือโหมดความเย็นนะครับ พอเราตั้งโหมดถูกแล้วนะครับ เราก็ดูมันที่ temp นะครับ ว่าอุณหภูมิที่เราต้องการคืออะไรนะครับ พอเราได้อุณหภูมิต้องการแล้วนะครับเช่น ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบห้า แล้วแต่นะครับ เรามาดูที่แฟนครับ speed พัดลมนะครับ speed พัดลมนี้ก็คือ เราก็ตั้งไว้อัตโนมัติก็ได้นะครับให้พัดลมทำงานอัตโนมัติ แต่ทีนี้เราก็ ห้องใหม่ๆร้อนๆผมแนะนำให้ตั้ง High Power เลยนะครับ กด High Power ให้เย็นเพื่อที่จะ ไล่ความร้อนไปในห้องให้อย่างรวดเร็วนะครับ พอเรา พอผ่านไปสักสามสิบหรือสี่สิบนาทีแล้วเราก็กด High Power อีกรอบนะครับ เพื่อ ยกเลิกในโหมดพัดลมแรงสุดนะครับ เพื่อเป็นการถนอมมอเตอร์พัดลมคอยล์เย็นนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับ แต่ถ้าห้องยังร้อนอยู่เพื่อนๆก็ใช้โหมดนี้ ต่อไปอีกก็ได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจด้วยนะครับ